สวัสดีค่ะ คลิปนี้สำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ที่ต้องการจะเปลี่ยนขนส่งในการจัดส่งสินค้านะคะ ปัจจุบันนี้เรายังไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้เองนะคะ เราจะต้องยื่นแบบฟอร์มเข้าไป โดยการเข้าไปที่การจัดส่งของฉัน พอเข้ามาหน้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่าไม่มีชื่อขนส่งให้เราแบบกดเลือกได้เลย แต่อย่างของแม่โบเนี่ยเมื่อก่อนมีการส่งทางไปรษณีย์นะคะ ในนี้ก็เลยยังมีไปรษณีย์อยู่ ถ้าเราต้องการจะเลือกเปลี่ยนนะคะ ให้กดไปที่คำว่าที่นี่ค่ะ พอเข้ามาหน้านี้ก็จะเป็นปัญหาการจัดส่งทุกๆเรื่องเลย ถ้าใครมีปัญหาอะไรนะคะ ก็สามารถกดเข้ามาที่นี่แล้วก็แจ้งเรื่องการขนส่งได้ แต่คลิปนี้เราจะมายื่นแบบฟอร์มขอเปลี่ยนขนส่งกัน ก็ให้เรากดเข้าไปที่ See More ตรงนี้นะคะ ในหัวข้อขอเปลี่ยน เพิ่มแล้วก็ยกเลิกนะ ต่อมาเราก็มากรอกแบบฟอร์มกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คืออีเมลร้านของเรา ก็กรอกให้ดูเลยละกันนะคะ ต่อมาเป็นชื่อผู้ใช้ค่ะ ก็ใส่ชื่อร้านของเรา ถ้าใครไม่แน่ใจนะคะ กลัวว่าจะใส่ผิด ก็กลับไปดูที่หน้าร้าน แล้วก็นำชื่อมากรอกใส่ลงไปค่ะ ถัดมาก็เป็นเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเบอร์ร้านของเรานั่นเอง ต่อมานะคะเป็นเหตุผลการติดต่อ ก็เลือกอันแรกนะคะ ขอเปลี่ยนบริษัทขนส่ง ต่อมาก็ให้เราเลือกขนส่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนหรือว่ายกเลิกนะคะ อันนี้ของแม่โบเป็นเคอรี่นะคะ ก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกไปที่เคอรี่ค่ะ ข้อถัดมานะคะก็ให้เราเลือกขนส่งที่เราต้องการจะใช้งาน ซึ่งแม่โบก็ขอเลือกเป็น Shopee Express นั่นเอง ถ้าใครจะเลือกเป็นอย่างอื่นนะคะ ก็กดเข้าไปเลือกได้เลย ข้อต่อมาเป็นสาเหตุที่เราต้องการจะยกเลิกหรือว่าจะเปลี่ยนนะคะ ในนี้ก็จะมีให้เราเลือกหลายเหตุผลมาก อย่างข้อแรกนะคะ ก็เป็นเหตุผลประมาณว่า ขนส่งเนี่ยเข้ามารับสินค้าช้าประมาณนี้นะคะ ในนี้เราก็ต้องมีการอัปโหลดไฟล์เป็นหลักฐานนะคะ ว่าเนี่ยเขาเข้ามารับสินค้าช้าจริงๆ อะไรประมาณนี้นะ ก็ลองเลือกดูนะคะว่าสาเหตุไหนใกล้เคียงกับเหตุผลที่เราต้องการจะเปลี่ยน สำหรับของแม่โบเนี่ยเลือกเป็นข้อ 4 นะคะ ก็คือขนส่งที่เราใช้อยู่เนี่ย ไกลเกินไปประมาณนี้นะ ต่อมาก็ให้ใส่ที่อยู่ร้านของเราค่ะ ที่อยู่นี้สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราให้ทางขนส่งเข้ามารับเนี่ย เขาจะต้องเข้ามาตามที่อยู่นี้ และถ้ามีสินค้าตีคืน ขนส่งเขาก็จะมาส่งคืนให้ที่นี่เช่นกันค่ะ ต่อมาก็ใส่ระยะทางค่ะ จะต้องใส่มากกว่า 5 กิโลนะคะ ถ้าน้อยกว่าก็อาจจะไม่ได้รับการพิจารณานะ ข้อต่อมาเป็นที่อยู่สาขานะคะ อันนี้เดี๋ยวแม่โบขอเลือกจาก Google Map ละกัน ข้อต่อมาให้ยกตัวอย่างหมายเลขคำสั่งซื้อที่ได้รับผลกระทบนะคะ อันนี้ก็กลับไปดู ออเดอร์ต่างๆของเรานะคะ แม่โบก็ขอเอาออเดอร์ของแม่โบที่เป็นแบบโดนยกเลิกละกันมาใส่ไปนะคะ ก็เข้าไปที่ออเดอร์นะคะ แล้วก็ Copy หมายเลขคำสั่งซื้อมา จากนั้นก็มาวางในช่องนี้ได้เลย ข้อสุดท้ายนะคะ เขาให้เราใส่ลิงก์ของที่อยู่ขนส่งที่เราต้องการจะไปส่งที่ใกล้ที่สุดนะคะ อันนี้ก็ให้เราเปิดไปที่ Google Map พิมพ์ชื่อขนส่งลงไปนะคะ ของแม่โบเป็น Shopee Express ค่ะ ก็ลองเลือกดูนะคะ ดูสาขาที่เราอยู่ใกล้แล้วก็สะดวกนะ เมื่อเจอสาขาที่อยู่ใกล้เรานะคะ ก็ให้เรากดที่แชร์ แล้วก็กดไปที่คัดลอกไปยังคลิปบอร์ด จากนั้นก็นำมาวางที่ช่องได้เลย แล้วก็ลบอันที่ไม่ใช่เป็นลิงก์ URL ออกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็กรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถกลับไปทวนได้นะคะว่าเราใส่ครบแล้วก็ถูกต้องหรือเปล่า เมื่อครบและถูกต้องแล้วเราก็ยื่นส่งแบบฟอร์มได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะได้รับอีเมลจากทาง Shopee ประมาณว่าเขาได้รับแบบฟอร์มของเราแล้ว แล้วก็จะตรวจสอบคำร้องให้เรา แล้วก็จะแจ้งความคืบหน้าให้เราภายใน 2 วันทำการค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมค่ะ